ตั้งชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรดีเดี๋ยวถามแม่ควานแม่ควานพ่อควานถ้าสมมติว่า ตั้งมันต้องตั้งแหละตั้งชื่อน้องชื่ออะไรดี
อุ๋งอิงครับ
อุ๋งอิง
อุ๋งอิง
กำลังดังเลยเอาอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิง
น้องอุ๋งอิงเนาะ
ครับ
โอ้
อุ๋งอิงเพราะแกเคยตั้งชื่อมานานแล้วอย่างนั้นแกตั้งใจอยากให้ชื่อน้องชื่ออุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงครับ
ตั้งใจไว้แล้วครับ
ครับนั่นตั้งใจจริงๆน้องอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิง
เพราะว่าตั้งใจไว้แล้ว
อุ๋งอิงอ๋อแต่
ครับน้องอุ๋งอิง
เออ
อีกอย่างแกก็เป็นแฟนคลับของน่าจะอุ๋งอิงด้วยแหละเหมือนกัน
อืม
สวยมากสวยมาก
พังเป็นพังเนาะอ๋อทาแป้งให้เรียบร้อยแล้ว
แป้งให้น้อง
แต่งตัวให้น้องเรียบร้อยแล้ว
ก็จะเป็นชื่อว่าอุ๋งอิงนะ
น้องอุ๋งอิง
เพราะควานเขาตั้งใจไว้แล้ว
เขาตั้งใจนานแล้ว
อื
ยังไงก็อุ๋งอิง
ม
เรียบร้อยดิก็บื้อนาเจียงมาเติมหมดอยู่ไอ้สัตว์เราจัดเติมหมดเลยไอ้สัตว์เก็บเพื่อนพ่อเต็มบ้านเท้า ไอ้พ่อเต็มเท้าตั้งลูกไงนึ่งบนเอาไปเจียงลง
น้องอุ๋งอิงนะฮะ
น้องอุ๋งอิงครับแม่แม่ พ่อควานจะตั้งชื่อให้น้องอุ๋งอิงนะครับ สารน้องจ้างครับผม ครับผมครับผมแม่แม่ครับผม
ทำบุญให้น้อง300นะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยเนาะ
ดึงผ้าดึงผ้าดึงสักดึงคนดึงผ้าดึงสักดึงผ้าตรงอึ๊บเดี๋ยวให้น้องอึ๊บ เออลูกอ่ะเดี๋ยวสะอาดแล้ว
กำลังทำความสะอาดร่างนะ
มันเงาน้ำผมมันตัวงาม
ผ่าซึ่งมันได้เร็วไหมผ่าแห้งๆเวลานั้นไหมเวลาเข้าเกิดเปลี่ยนผ่าให้ไหมผมข้ามตัวบ่ให้ได้แห้งก่อนเช็ดตัวแห้งหมดก่อน ให้มันให้ดูดีไปเลยไหมครับ มันตรงนี้ผ่าเลย
ตัวให้น้องอุ๋งอิง
ครับแต่งอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม
ให้น้องอุ๋งอิงเรียบร้อยแล้ว
อาบน้ำก็แต่งตัวเรียบร้อยเช็ดตัว สวยแล้ว ให้น้องอุ๋งอิงครับผม
อืม
ครับ
เมื่อคืนนอนหลับดีไหม
แกตั้งใจตั้งนานแล้วนะครับ
เมื่อคืนนอนหลับดีไหม
ผมก็หลับดีอยู่ ผมก็ดูเหตุการณ์น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ผมคิดว่า
อ๋อ ผมไปเรียกอยู่ว่าลุงต้อยลุงต้อยผมว่า
ผมหลับสนิทเลย
หลับสนิทเนาะตอนตีสี่ไปเรียกไม่ได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินเลย
อ๋อ
เนี่ยคนนี้เสียงดังที่สุดเลย
ผมงงเลยหลับ
หลับไปแล้วเออผมก็ว่าอยู่ก็เลย
เรียกตรงไหนตรงนี้บ่
เออเรียกอยู่ตรงหน้าบ้านนะตรงจอดลุงต้อยลุงต้อยมามามา
เดี๋ยวผมได้ยินแต่เสียงน้องเขาร้อง ลุกออกมาเลยน้องต้องคลอด
ครับ
พอออกมาก็
สียชีวิตเด้อ
ตอนแรกผมคิดว่ายังไม่คลอด
ครับ
ผมก็มายืนดูอยู่
อืม
ผมไม่ได้ยังไม่ดูจุดนี้โอ้น้องยังไม่คลอด
ครับ
ผมก็ช้าๆอยู่ครับจุดนู้น ผมเห็นน้องท้องปกติอยู่เนาะ
ครับ
ก็ดิ้นไปดิ้นมา เดี๋ยวพอออกมาตรงนี้อ๋อ
อืม
ผมมาที่แรกผมยังไม่เห็นจริงๆครับผมมาแล้วที่แรกว่าน้องอยู่จุดนี้แหละ
อืม
คิดว่าน้องยังไม่คลอด ทุกคนก็ออกมาอย่างนี้แหละ
อืมใช่
ครับคิดว่าดูอยู่
อืมแหละ
ทำไมใจง่ายเกิน
อืม
แป๊บเดียว มันง่ายจริงๆง่ายจริงๆตามที่เสียงร้องแป๊บเดียว
อืม หล่นพรุดออกมาเลยอ่ะ
แต่ก็จะคลอดได้ง่าย
เออ
ว่าแต่มันลงก้นมันออกเลย สองครั้งเอง
ตอนที่ช้างคลอดนี่ ช่องของผมจับภาพได้ทันเลย
ทันไหม
ชัดเจนมาก
โอ้สวยมาก
พอ น้องคลอดปุ๊บออกมาลุงศักดิ์ รีบไปจับ
ครับผม
ดึงน้องออกมาลุงศักดิ์กับ
ก็
ลุงพงษ์
ครับก็ทำภาพให้แม่ๆได้ดูหน่อยครับยังไงก็ฝีมืออาชีพแล้วภาพนี้จะสวยมาก
ลงไปแล้ว
น่าจะดังมากเลยแหละภาพนี้จริงๆคือน้องช้างเสียไปแล้ว
อืมครับ แต่ว่าสิ่ง
น้องอุ้งอิงด้วยนะอย่าลืมฝากน้องอิงอิง
อ๋ออุงอิง
แม่พุกกี้
ทางอุงอิงเนาะ
ครับ
ออกมาจากท้อง
อืมอ๋อแม่ชื่อปุ๊กกี้ น้องชื่อลูกชื่ออุงอิง
ครับพอดีแม่ควานพ่อควานเขาอยากให้ชื่ออุ้งอิง
อืม
ถึงยังไงก็ชื่ออุ้งอิงเขาบอกมา
เสียดายเนาะ อืม
ครับ
ตั้งใจไว้ในใจแล้ว
ถ้าน้องมีชีวิตอยู่ก็อุ้งอิง
อ๋อปุ๊กกี้อุงอิง
ครับ
อ่ะอุงอิงเอ้ยไปเป็นนางฟ้าในดาวช้างเด้อ
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ละ คือน่าจะเป็นช้างเชือกที่สองของแก
อืมเชือกที่สองที่ อ่ะที่ คลอดยากนะครับ อีกหนึ่งเชือกเนาะ
ครับ
แม่เขาก็ คนอยู่อยากเห็นลูกแต่ว่า
ก็ลุ้นหาลูก
ตอนที่ลูกเขาตกลงพื้นเนี่ยแม่เขาเอางวงไปจับเขานะ ไปแตะแตะสามครั้งแล้ว
ครับผม
เออ ไปแตะแตะสามครั้งแล้วก็เขาก็หันก้นออกมาแล้วก็เขาหันหน้าไปทางนู้น
ครับ
แล้วก็พอเขาหันหน้าไปทางนู้นปุ๊บเนี่ยก็คือพ่อควานเขาเข้าไปจับไปปลอบน้องแล้วก็เออ
ไปปลอบน้อง ครับ
พ่อพงลุงศักดิ์นะครับก็ไปดึงเอาน้องออกมาใส่ผ้า
ครับ
ผืนนั้นดึงออกมา ประมาณนั้นนะครับได้จับอยู่ แต่ตอนนั้นเขายังงงอยู่ว่าเอ้ยอะไรยังไง เพิ่งมารู้ว่าอ๋อฉันมีลูก <laughs> ลูกฉันมี
ลูกฉันลูกฉันทำไมลูกฉันไปอยู่
เออ เออเพิ่งมารู้แต่ ทีแรกก็งงอยู่ว่าเออยังไง
นี่ไง จะแตะอยู่นี่ไง อืม แม่ปุ๊กกี้น่าจะรู้ว่าอุ๋งอิงเสียยังนี่ รู้ไหมครับ
รู้แล้วรู้ตั้งแต่คลอดออกมาเลย
ทุกคนเนาะรู้เลยแหละเนาะ รู้น่าจะรู้แหละ ทุกคนเราต้องรู้แหละเนาะ ผมว่า
ปุกกี้เอ้ยอุ๋งอิงเขาเสียแล้วเด้อ
จริงๆแล้วแม่ น่าจะรู้แล้วแหละว่าน้องเสียแล้วนะครับผม แม่น่าจะรู้อยู่
รู้อยู่ตั้งแต่คลอดออกมาเลย
รู้ ผมว่ารู้ ครับเขาเอามือไปแตะลูกเขาอยู่ มือไปแตะ
แต่ต้นพุ่งมาไอ้ นี่เลยไอ้
แล้วปุ๊กกี้ก็จะสร้างตำนานที่ว่าน้องช้างที่นานที่สุดเนาะแม่ น้องแม่ควาน
จ้า
กี่วัน
13 วัน
13 วันเองนะครับปุ๊กกี้จะเป็นในตำนานอีกน้องช้างที่คลอด
ยาก
ยาก13 วัน
งวดก่อนก็ 9 คืน
แล้วก็น้องก็
งวดก่อนก็9 วัน
งวดก่อนก็9 วัน
น้องวันกว่า 9 วัน
แล้วอันนี้ก็เสียไปแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิง ที่พ่อควานตั้งใจตั้งนานแล้วตั้งแต่ ถ้าเกิดไม่เกิดก็อุ๋งอิงบอกว่างั้นนะครับทำใจได้
งามลังเอาอะไรยังไง
หรือแม่ท่านได้นะครับ ถ้าเมตตาครอบครัว
ช้างน้อย
ของ น้องอุ๋งอิงนะครับร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิงได้ครับผมนะครับนู่น ป้ายบัญชีด้านหน้าครับผมนะครับแม่ท่านใดอยากจะเมตตา ไหน อะไร
เหมือนช้างนอนหลับนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็เหมือนช้างน้อยนอนหลับเนาะ
อันนี้ช่องไหนครับ กล้อง นี่คนนี้เลยนี่เลยตัวจริงเสียงจริง โอ้สภาพนี้ ก็ลองเลยนะ แล้วหูเลย ก็กูโยรู้เลยนะครับผม เมควันเราเห็นในของเรายังเราได้เบิ่งคลิปสั่งเรายัง บ่ท่านเห็นมั้ยพี่ ยังไม่เห็นเลยโอ้ยเบิ่งนี่ เจอเต้ไหมโอ้ยล่ะ อยู่แล้วโอ้ย มีคนหนึ่งเลยมาเดินบังกล้องตัวใหญ่ๆ ผมเซลลุงศักดิ์อีกแล้ว รู้ศักดิ์ใจดีเนาะ
แล้วรู้ว่าบางกล้องจะมาตัดออกนะ
เบอร์20นี่เบอร์20คือลุงพงษ์ เบอร์20เก็บไปลำอาจารย์อีก เก็บไม่ เดี๋ยวรอคุณหมอมาก่อน
ตอนนี้รอคุณหมออยู่นะครับทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไอ้แรกกับ
จะเรียกขึ้น
รอคุณหมออยู่นะครับเหตุการณ์ตอนนี้
เดี๋ยวรอหมออยู่
7 โมงกว่าๆ ปุกกี้ก็ยืนมองมาที่ลูกนะครับ ลูกเสียแล้วปุกกี้เอ้ย
ถ้าเกือบหาน้อยเลยครับพี่พงษ์อ่ะ
บ่หาดอก
ถึงได้เลยเนาะ
ถ้ามัน
สมบูรณ์บ้านเนาะ พี่พงษ์เจ้าเก่งอีหลี
มันเป็นบ่ได้อยู่แล้วมัน
เป็นคนป่วยมานำบ่นี่ ฮะ คนป่วยมานำบ่
กำลังจอดแต่บ่ได้
คนป่วยบ่ ผมจะแซวกูเสืออยู่นู้นั่งด้านหลังผมไปเซ็นชื่ออยู่บ่ได้มีคนอ่านเป็นเลยนี่
เพราะว่าคอยคอผมจะโชว์มันจะไม่ได้มันเอาบ่ได้ มันก็โชว์มือแล้วตาย ไม่ไปกูก็อยากที่เราที่ซี่ ตอนที่ซี่เนี่ย
ตอนไปซี่ที่หมอปลายนะไปจ้างพวกหมอปลาย
ไอ้เพื่อไอ้ตัน ล็อก